มีอีกหลายตัวเลยที่คุณน้าสงสัยแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่า ตัวที่ คุณน้าสงสัยหนึ่งในนั้นก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นเบจิต้า เป็น6ดาวค่ะ เป็น6ดาวจากตู้แซดนะคะ ก็คือคุณน้าสงสัยแล้วว่ามันพออีโวไปแล้วมันจะเป็นยังไง คืออีโวเสร็จแบบ คือขั้นแรกอ่ะ คือมันจะเป็นเบจิต้าเลยค่ะ แล้วก็ พอคุณน้าอีโวไปแล้วมันจะเป็นเบจิต้า2ค่ะ แล้ว คือเหมือนมันจะอีโวได้อีกค่ะ ก็คุณน้าก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกอ่ะมันเป็นเบจิต้าแบบ ธรรมดาค่ะ 6ดาวคุณน้าก็คิดว่าอีโวไปแล้วก็น่าจะตันแล้ว แต่มันไม่ใช่ค่ะ เหมือนรู้สึกว่าจะอีโวต่อได้อีก ส่วนวัตถุดิบก็ ไม่ได้ใช้เยอะค่ะ คุณน้าก็เลยว่าเดี๋ยวอีโวให้มัน สุดเลยก็ได้ค่ะ คิดว่าน่าจะแบบ ไม่รู้แหละว่ามันจะเป็นร่างแบบไหน อันนี้ก็คุณน้าก็สงสัยเหมือนกัน เพราะว่าอีโวมันเป็น น่าจะเป็นเบจิต้าหรือเปล่า หรือว่าเป็นพ่อ อันนี้คุณน้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะเป็นเบจิต้านะคะ เป็น6ดาวค่ะ อีโวเสร็จมันเป็นเบจิต้า2 แล้วถ้าเราอีโว อีกขั้นหนึ่งก็จะกลายเป็นเบจิต้า ร่าง เบจิต้าร่าง3 <laughs> จะบอกยังไง มันคือเบจิต้าหรือเปล่า หรือว่าเป็นพ่อ อันนี้คุณน้าไม่แน่ใจ แต่มันยังไงมันก็เบจิต้าไม่ใช่เหรอ เนี่ยค่ะ ก็คือตันที่เบจิต้า3ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี แต่ก็คือรีโวไว้ค่ะ ก็คงไม่ได้ใช้หรอกมั้ง ก็คุณน้าชอบเก็บอยู่แล้วค่ะ ก็ อันที่จริงร่างแรกก็เท่นะคะ ร่างที่2ก็เท่เหมือนกัน อยากเก็บไว้หมดเลย ถึงจะไม่ได้ใช้ก็เถอะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ ที่คุณน้าอยากเอามาอวด คือเป็นตัว Star Pass ค่ะ เป็นตัวที่พอเอาขึ้นไหล่แล้วมันจะมี เอฟเฟกต์ค่ะ คล้ายๆแบบ Blessing อะไรเงี้ย แต่คือตัวแบบเนี้ยมันมีน้อยตัวค่ะ ที่พอที่แบบเอาขึ้นไหล่แล้วมันจะมีเอฟเฟกต์แบบ สวยๆออกมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีแค่ไม่กี่ตัวค่ะ ก็ รวมตัวนี้ด้วยก็คงมีแค่2ตัวแล้วมั้งตัวแรกก็คงเป็นแบบ โคนันค่ะ ใช่ โคนันเอาพอขึ้นไหล่แล้วเหมือนใส่ Blessing อะ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับผม หลังจากอัปเดตเมื่อ 2-3 วันก่อนมั้งคะ คลิปนี้ลงไปก็คง เวลาผ่านไปน่าจะ 2-3 วันได้แล้วค่ะ ก็ ตัวใหม่ที่เข้ามาก็จะเป็น ตัวแรกของเราก็จะเป็นมาฮิโตะค่ะ จากมหาเวทผนึกมารครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อยู่ตู้แซดค่ะ ตัวนี้คุณน้าไม่รู้จักค่ะ เป็นผู้หญิงแล้วก็มีเบสซิ่งด้วย เรื่องนี้นะไม่คุ้นเลย เพราะว่าน้าไม่เคยดูเลย แต่ว่ามาฮิโตะเนี่ย เป็นตัวที่ <laughs> หลายๆคนเกลียดค่ะ หนึ่งในนั้นก็ น้าค่ะ เพราะว่าคือช่วงแรกๆอ่ะ มันก็ไม่แบบ ยังพอให้อภัยได้ค่ะ พอหลังที่ว่า ไปฆ่านานามิเนี่ยแหละค่ะน้าก็ ก็ เกลียดเข้าไส้เลยล่ะค่ะ คือมันเป็นตัวที่แบบ เชี่ยมากๆเลย แล้วมันไม่ควรที่จะแบบ มีชีวิต แล้วมันก็ คืออันที่จริงอ่ะ มันควรโดน ยูจิฆ่าค่ะ ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบทำให้คนดูแบบเกลียดได้แบบ เกลียดแบบ ไม่รู้อ่ะ คือมันให้อภัยไม่ได้ค่ะ จริงๆ คือแบบฆ่านานามิได้ไง แล้วคือแบบ คนนั้นเป็นคนที่ชอบนานามิมากๆเลย ชอบทั้งบุคลิกแล้วก็ความเป็นผู้นำนู่นนี่ก็แบบ ดูแลยูจิดีมาก แล้วคือแบบ คือมีไม่กี่คนน่ะ ที่แบบ ที่จะแบบ เอ็นดูยูจิ แล้วก็แบบให้ความรักอะไรอย่างงี้ก็ โกโจก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ ก็ชอบนานามิที่สุดแล้วครับผม สำหรับเรื่องมหาเวทผนึกมาร รองลงมาก็คือเป็นโทจิร่างที่ว่า เกิดใหม่อีกครั้ง ไม่เชิงเกิดใหม่ค่ะ ก็คือฟื้นขึ้นมาตอนที่ว่า มาเจอลูกชายนั่นแหละ ก็คือร่างนี้คือหล่อหล่อมาก กลับมาเรื่องเราดีกว่า สำหรับ มาฮิโตะของเราก็คือ ใช้กี่ตัวนะคะ ใช้5ตัว แต่คือ ออกยากมาก คือกว่าจะออกแต่ละตัวของน้าก็คือหมดไปเยอะมากเลยค่ะ ดูจากเพจแล้วก็กำลังตีน้าได้เลยบอก คือรอบแรกอ่ะ ก็คือได้แค่จากการันตีแค่ตัวเดียวเองค่ะ รอบที่2ก็ ไม่ต่างกันเลย ก็หมดคุณน้าหมดไป3การันตีได้ค่ะ ก็คือแบบหมดไปเยอะมากๆจริงๆ คืออัปเดตนี้คือ คุณน้าน่าจะดวงแย่เองมั้ง ก็คือออกน้อยมากๆเลยค่ะ ก็คือออกยากมากค่ะ คือหาแค่5ตัว แต่ว่า ต้องสุ่มตั้ง3การันตีเนี่ย 3การันตีก็คือเยอะนะ เยอะ เพราะว่ารอบหนึ่งก็450ค่ะ ก็ 1การันตีก็80รอบอะค่ะ ก็ เยอะมาก แล้วคือกว่าจะได้ครบแล้วคือวัตถุดิบที่ใช้สิคะ เป็นวัตถุดิบไอเซนค่ะ แล้วก็ จาก raid โกโจค่ะ ใช่ ไอเซนน่ะคือ มันใช้2ใช่ปะก็ ถือว่า ก็พอได้อยู่ค่ะ พอได้อยู่ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวนะไปทำ สำหรับมาฮิโตะ แล้วก็อีกตัวที่ว่า อยู่ในตู้แซดก็คุณอาก็เหมาอะค่ะ ก็คือดวงแย่มากเลย <laughs> ตู้ไฮก็อย่างที่เห็นแหละค่ะ ก็คือหมดเยอะมาก ตู้แซดก็เหมาค่ะ ก็ 14,000 ก็เบสซิ่งของน้องเป็นการขี่ เหมือนจะเป็น เหมือนเป็นกล่องหรือว่าโลงอะไรสักอย่างหนึ่งคุณอาก็ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้เลย ก็ไม่รู้ว่ามาจากเรื่องอะไรด้วย แล้วก็ตัวที่วนกลับมาในตู้สตาร์ดัสใช่ไหม ก็คือมีหลายตัวมากเลย ตัวเก่าๆก็คือกลับมา หลายตัวอยู่ค่ะ แล้วก็เหมือนเขาจะเปลี่ยนโมเดลคาตาคุริค่ะ ก็คือ ในเรื่องวันพีซนะคะ ก็คือเปลี่ยนไปหลายตัวมากเลย บางตัวก็คือ เปลี่ยนสีแล้วก็อย่างกับคาตาคุรินี่แหละค่ะ ก็คือเปลี่ยนสีผมแล้วก็เปลี่ยนชุดเลย ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับลิขสิทธิ์หรือเปล่า อันนี้คุณนาก็ไม่แน่ใจนะคะว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยน ก็ ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้เขาเปลี่ยนเพราะอะไร แล้วคือในที่สุดวัตถุดิบ ไข่80เก่าของเราก็ได้เข้ามาค่ะ ก็คือเกือบไม่ทันค่ะ เวลาเหลือ3 นาทีตอนนี้นะเข้ามาก็คือกว่าจะเข้ามาก็คือเหลือแค่1นาทีสุดท้ายค่ะ แต่ดีที่เข้ามาทันคือคุณน้ารอหลายวันมากเลยค่ะ คือรอมา 4-5 วันไม่เข้ามาเลยสำหรับวัตถุดิบเทวดาตัวนี้ นี่ค่ะ พออีโว ไม่ใช่อีโวค่ะ เปิดไข่80เก่าค่ะ มันเป็นตัวนี้ค่ะ คือคุณน้ำไม่รู้ แต่ว่า คือคุณน้ำไม่เคยดูค่ะ แต่ว่าน้องในนี้บอกว่ามาจาก น้องมาจากในเรื่องกิลกาเมสค่ะ ใช่ มาจากเรื่องกิลกาเมสเลย แต่ว่าน้ำไม่ได้ดู น้ำไม่รู้เลย ก็ อ๋อ เป็นผู้หญิงค่ะ ชุดสีชมพู แล้วก็มีน้องหมู เหมือนเป็นคล้ายๆสัตว์อัญเชิญหรือเปล่า ประมาณนั้นหรือเปล่า ส่วนเบสซิ่งของน้องก็ใช่ เป็นหมูค่ะ อารมณ์หมู หมูผึ้งเหรอ ก็มันเป็นหมูลายผึ้งอ่ะ ก็น่ารักค่ะน่ารักก็ ขอแค่เป็นผู้หญิงก็พอแล้วค่ะอีกอย่างคือตัวนี้นะไม่เคยเห็นนะเวลาไปหาเทรดอ่ะ ก็เบสซิ่งมันไม่ค่อยสวยแล้วค่ะแต่ว่า น้าเป็นคนชอบเก็บ พวกตัวละครผู้หญิงอยู่แล้วค่ะ ก็ถือว่า คุ้มหรือไม่คุ้มก็ เอามาแล้วค่ะน้าก็เก็บอยู่ดีเพราะว่าเป็นตัวละครผู้หญิง พอหลังจากอัปเดตเห็นแอดมินเขาบอกว่าเขาจะเอาไข่ออกค่ะคุณน้าก็เลย มาดูแล้วมันก็ยังเห็นอยู่ค่ะว่าไข่มันยังไม่หายไป หรือว่าแอดมินลืมเอาออกอันนี้คุณน้าก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่า ก็คือเขาแจ้งแล้วค่ะว่าเดี๋ยวเอา คือหลังจากอัปเดตก็คือเขาจะเอาอีเวนต์ไข่ออกไปค่ะ ก็คุณน้าเข้ามาก็ยังเข้ามาได้ค่ะแต่คิดว่าน่าจะแอดมินน่าจะลืมนั่นแหละค่ะเขาคงเอาออกทีหลังนั่นแหละสำหรับอีเวนต์ไข่อะ